กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max Tire นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็นรถ Toyota Cross เข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ นี่ก็เป็นยางที่จะใส่กับ Toyota Cross นะคะ เป็นยาง Toyo Tire รุ่น CR1 SUV ไซส์ สองหนึ่งห้าทับหกสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะคะรุ่น โตโยไทยนะคะ มีรับประกันบาดบวมแตกให้ลูกค้าภายใน หกสิบ วัน ลูกค้าสามารถมาเคลมเส้นใหม่ได้ฟรี บริการหลังการขายให้ลูกค้าสลับยางถ่วงล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอด โตโยต้าครอสที่เข้ามาเปลี่ยนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยางโตโยไทยรุ่น CR1 นะคะ ไซส์ สองหนึ่งห้าทับหกสิบ อาร์ สิบเจ็ด ลูกค้าท่านอื่นสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ารถโตโยต้าครอสมาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ